บนเขาวัดตะแบกครับวัดเขาตะแบก บรรยากาศดีครับ เป็นก้อนหินใหญ่ๆ ห้ามปีนป่ายโดยเด็ดขาด เป็นยอดเขาครับ สูงมากๆครับวัดเขาตะแบก
แป๊บนึงไหว้พระก่อนเดี๋ยวค่อยเล่น
ของใหญ่ครับ เป็น หลวงพ่อพุทธโสธรครับ เสียงฆ้อง ลั่นฆ้อง เป็นเส้นทาง เส้นทางลงครับนะ พูดนะครับ ข้างล่าง ลึกชัน สูงชันมากๆ ฟันโลกแบบนี้ บนเขา เส้นทางพุ่นจะเป็นสกายวอล์ก เป็นแผ่นกระจก เดินข้ามสะพานไปทางพุ่นครับ พูดนะครับ สะพานสกายวอล์ก พูดจะเป็นสกายวอล์กเดิน เดินข้ามไปฝั่งโน้น ข้ามสกายวอล์กต้องมีรองเท้า รองเท้ายึดเหนี่ยว กันลื่นต้องมีรองเท้าใส่ นั่นแหละครับไปทางพุ่นละ